เอ้า จะไปไหน เอ้า จัดการเองเลยเหรอ จะทำอะไร
แม่วิ่งหนีโดนนั่นเดี๋ยวคุณหมอเอา วิ่งอยาก คุณหมอต่อ หมอต่อไม่ตัด
เอ้า จะไปไหน
ไม่เอาคุณหมอ ไม่น่ารักมาก
เอ้า
แม่บินโดนนั่นเดี๋ยวน่าจะได้คุณหมอ
จัดการเองเลยเหรอ
แม่ทำมา
ทำอะไรอยู่
แม่หนูโดนนั่น
จะทำอะไร
แม่วิ่งหนีโดนนั่นเดี๋ยวคุณหมอเอาไม่วิ่งดักด้วย คุณหมอต่อ นะ ไม่เปิดประตู
โน่จะไปทำอะไรอ่ะไปให้แม่เปิดไปทำอะไรโน่จะทำอะไร
นู่นน่ะบิ้วคุณหมอแม่มาเปิดประตูดอน
ปิ้วคุณหมอเลยเหรอ
แม่มา แม่มา แม่เอาแม่มาเดี๋ยวนี้นะ แม่เปิดประตู แม่เปิดประตู แม่เปิดประตู
โน่บอกก่อนโน่จะทำอะไร
แล้วเราบิ้วคุณหมอแม่มา แม่มาเดี๋ยววันนี้นะดู
อืมจะดุด้วย
แม่มาเดี๋ยวนี้นะ แม่มาเดี๋ยวนี้นะ แม่มาเดี๋ยวนี้นะ
อืม